Ford Ranger นะคะที่ทุกคนกำลังตามหาตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะทุกคนใครอยากได้นะคะรีบจับรีบจองกันได้เลยเพราะถ้าช้าปุ๊บอดแน่นอนเน่ๆรับประกันเพราะว่าฟอร์ดที่ร้านมาไวไปไวมากจริงๆนะคะคันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่แต่แต่เมื่อเห็นหน้าเน่ๆแบบนี้แล้วมาจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะคันนี้นะจัดโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนให้เลย ตลอดปี หกห้า ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันสามร้อย ค่ะ หกพันสามร้อย ตลอดปี หกห้าจ้าที่รักจ๋ารีบๆมาจับมาจองได้เลยนะคะคันนี้นะ Ford Ranger นะพลาดไม่ได้แล้วนะสวยมองตรงไหนก็สวยตอนนี้จะตกหลุมไหมไม่ตกนะคะนี่เลยสายลุย สายลุยสายดุๆนะชอบเข้าป่าเข้าเขาชอบแบบเอาไปลุยต้องคันนี้ทุกคนพลาดไม่ได้นะเข้ามาคันเดียวสีขาวแบบนี้แต่งสวยแต่งเป็นตัว Ranger นี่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 มีรอยแบบนี้นะคะต้องรีบจัดอุ้ยเดี๋ยวลูกค้าว่ามีรอยอะไรเขาเรียกอะไรติ๊กเกอร์แบบเนี้ยติ๊กเกอร์ให้แต่งให้มันเป็นรอยๆแบบเป็นดุๆไหมเนี่ย แต่งแบบนี้เลยทุกคนอยากได้ต้องรีบจองนะคะเดี๋ยวเนเน่จะพาเดินดูรอบคันเพราะคันนี้มันสวยมากจริงๆ สวยมากจริงๆเป็นสีขาวตัดกับสีดำแบบนี้นะคะย้ำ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 ตลอดปี หกห้า ลูกค้าค่ะผ่อนแค่ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้น หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะอยากได้รีบจับรีบจองค่ะคันนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นช้าหมดอดแน่นอนคันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้เป็นตัวสปอร์ตด้วยนะคะสปอร์ตดียังไง เวลาลุยมันมาก เวลาลุยนะมันมากนะคะนี่เลยให้ดูที่แม็กไลเนอร์ทุกคน รถเข้าใหม่ยังไม่ได้อาบน้ำเห็นไหมมาจากฟอร์ดแท้ๆนี่รอยบรรทุกหนักไหมไม่มีไม่มีเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในรถค่ะตามเนเน่มาย่างตามเนเน่มาเลย นี่เลยค่ะนี่เลยนี่เลยนะคะ สวยมากนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะทุกคนคันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะเป็นเกียร์เอ้ยจะไปเกียร์อัตโนมัติอย่างเดียวเลย คันนี้นะคะเป็นเกียร์กระปุกเด้อทุกคนเห็นไหมพอเป็นตัวสูงเราต้องมีบันไดมาเพื่อจะได้ขึ้นง่ายๆนะคะสำหรับคนขาสั้นแบบเรานั้นจะได้ขึ้นง่ายแบบนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ทุกคนจ๋าพวงมาลัย multifunction นะคะสามารถปรับระดับแสงไฟหน้าจอ ไม่ใช่หน้าจอหน้ารถเออปรับแสงไฟหน้ารถได้เลยนะทุกคนนี่เกียร์กระปุกขับกันมันๆแน่นอนนะคะ turn เกียร์มันมากเด้อ และนี่ค่ะหน้าจอเห็นไหมลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ฟังเพลงกันมันๆไปเลยนะคะและมีนี่รูเสียบ ยู เอส บี และตรงนี้นะคะสามารถซื้อตัวแปลงไฟมาเสียบด้วยได้เลยนะ Power Outlet สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์กันเลยทีเดียวเด้อเดี๋ยวเนเน่จะให้ดูเลขไมล์เด้อทุกคนเด้อ อุ้ยเลขไมล์ขึ้นหน่อยแท้ คันนี้นะคะเลขไมล์ อีหยังนี่ อีหยังนี่
เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์
นี่เหรออุ้ยขาหนูสั้นอ่ะ
เออ
อือ
ลงเกียร์ก่อน
กูไม่เป็น
อ่ะเหยียบคลัตช์
คันนี้นะทุกคนนะ ถูกปะเนี่ย
เหยียบเบรก คลัตช์ด้วยเบรกด้วย
โอ้ยขาก็สั่นทำบาปนี่เน่แท้ นี่เลย ถามว่าเวลาขับรถเราต้อง
ปล่อยปล่อย
นี่
เหลือเยอะ ปิดประตู
ทุกคนเราต้องปิดประตูด้วยนะ ระบบ safety นี่แบบสุดๆอ่ะ
เอาถือถือแล้วพูดเอง
นี่ค่ะ เห็นไหม ต้องปิดประตูตอนนี้นะ แต่กล้องเนเน่คือออกไปอยู่ข้างนอกเลยนะ เพราะว่าระบบ safety เขาดีมากนะคะ ทุกคนใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปเลิศมากๆเลย นี่เห็นไหมเห็นไหม สวย บอกได้เลยว่าสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องต่อค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวเน่ๆจะพาไปดูห้องเครื่องต่อ ดับเครื่อง นี่ วิลงมาเหมือนเด็กแคะเลย รถสูงมากด้วย ถึงว่าทำไมถึงมีแต่คนชอบนะคะ สายลุยน่าจะชอบแน่นอนเลย เพราะว่าสูงขนาดนี้ เอาไปลุยน้ำตะลุยห้วยกันเลยนะ นิ้ว นี่เจอแล้ว <coughs> เอ้ย ขอเปิดแน่ อยากขาย เออ นี่ เป็นโช้คเลยเด้อทุกคน คันนี้เป็นโช้คเลยนะคะ เปิดขึ้นมาง่ายๆเลยนะ แล้วนี่เห็นอะไรไหม รอย mark จากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุด และเนเน่จะบอกว่าคันนี้นะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้ว เนเน่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้ว ลูกค้านะเอาออกไปใช้งานกันได้สบายๆเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น แบตเตอรี่ดูแลให้เป็นอย่างดีและที่สำคัญเมื่อออกรถกับร้านเราเรามีรับประกันให้นะคะ อยากได้รีบโทรหาเนเน่ได้เลยนะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะคะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอย้ำราคากันหน่อยคันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เนเน่จัดโปรโมชั่นให้เลยลูกค้าจ๋าตลอดปี หกห้า นะคะ ผ่อนแค่ หกพันสามร้อย เท่านั้นค่ะ ตลอดปี หกห้า ผ่อนแค่ หกพันสามร้อย นะ อยากได้รีบจับรีบจองได้เลย เพราะว่า Ford Ranger มาไวไปไวมากจริงๆ ถ้าใครติดตามนะจะรู้เลยว่า หมดไวมาก มาไม่เคยทัน ใครที่รู้ตัวว่ามาไม่เคยทันนะ ลูกค้าจ๋ารีบจองคันนี้เลย โทรหาเนเน่ได้เลยเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ ไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เนเน่ไว้เลยนะจ๊ะ นึกถึงรถบ้านนึกถึงรถมือสองแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่จ้ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีครับ